เจ้าของสวนนั่งกับผมข้างๆแล้วครับ ขออนุญาตทักทายก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับบอกชื่อนิดนึงครับ
สวัสดีครับ
ผม
สวัสดีค่ะ
คุณจอนครับผม
ครับพี่จ้อนนะ
ครับ
ค่ะสีมาค่ะ
พี่ผู้หญิง พี่สิมมา
ค่ะ
อ่าแล้วผู้แนะนำครับนั่น Double Blue Diamond ของเราครับ
ครับ สวัสดีครับอาบรุณครับผม
ครับพี่อรุณนะ และที่สำคัญบนพื้นที่กี่ไร่ครับ ปลูกลำไยเนี่ย
สิบไร่ครับผม
สิบไร่อยู่พื้นที่อะไรครับ
พื้นที่ตำบลประตงครับผม
เขต ปะตง อำเภอ
อำเภอเสดาจังหวัดจันทบุรีครับ
สอยดาวจังหวัดจันทบุรี ที่สำคัญแรกเริ่มเดิมทียังไม่คุยถึงตรงนี้
ครับ
เราเคยใช้อะไรมาก่อนในการที่ทำลำไย ไม่ต้องบอกยี่ห้อก็ได้พี่
ครับ ก็ใช้ยาเคมีทั่วไปครับผม
ใช้เคมีทั่วไป
ครับ
ได้ผลเป็นอย่างไร
อ่า ผลเป็นยังไงก็เคมีทั่วไปคือพืชไม่ค่อยตอบโจทย์ครับผม
โอ้มันไม่ตอบโจทย์ยังไง
ก็คือ ถ้าเราฉีดเยอะเกินไปก็ไม่ดี
อ่ะ
ถ้าฉีดน้อยเกินไปก็ก็ไม่ดีก็ไม่ได้ผล
ไม่ดี ก็ไม่ได้ผล ไม่รู้จะฉีดตรงไหนกันแน่
ครับ ไม่รู้จะถึงไหน
มากหรือน้อยก็ไม่ได้ผล
ไม่ได้ผล
ครับ
ก็ซื้อยาทั่วไปแทบจะทุกร้านนะครับผม
ก็แสดงว่าพี่ก็พยายามเสาะแสวงหา
ใช่ครับ
ยาที่เขาบอกว่าทำให้ลำไยมันออกดี
ดิ ครับ
ติดดี
ครับ
มันก็ยังไม่ได้เรื่อง
ครับ ร้านไหนก็ไปหมดแล้ว
ไปหมดละทุกสูตรทุกแบบ
ครับ
ถามกูรู้ถามกูรู้ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง
ก็ได้แต่ยังไม่เป็นที่พอใจ
ยังไม่ยังไม่พอใจครับ ไม่พอใจ
ยังไม่พอใจ แล้วมีใครมาแนะนำผลิตภัณฑ์ชุดนี้ฮะ
อ่าอัพอัพอรุณครับมาแนะนำครับ
เขามาแนะนำตอนเขามาแนะนำเชื่อเขาไหมถามจริง
ไม่ไม่เชื่อครับ
ไม่ไม่
ไม่เชื่อเลย
ไม่
ไม่เชื่อ
ไม่
เชื่อครับ
เลย
เชื่อเลย
ไม่เชื่อเลย
ทำยังไงถึงถึงได้มาใช้ตกล่องป่องชิ้นกันได้อย่างเงี้ย
อ่าด้วยด้วยความที่รู้รู้จักมาก่อนด้วย ครับผมรู้จักมาก่อนด้วย
อ๋อ มีมีอ่ารู้จักกันมามีความเชื่อมั่นอยู่อยู่ในตัวว่าเชื่อถือกัน
ครับ ครับ
นับถือกัน
ครับ
ก็นับถือกันแต่ซื้อก็ซื้อไปอย่างปฏิเสธไม่ได้ค่ะ
อ๋อ ด้วยความ
ค่ะ
ด้วยความ
เกรงใจ
ครับ
เกรงใจ
ว่าง่ายๆเถอะ
ค่ะค่ะ ค่ะด้วยความเกรงใจ
ซื้อเพราะด้วยความเกรงใจตัดรำคาญ
ค่ะ
ก็
ตัดรำคาญ
ก็
ก็คือ
ก็ปฏิเสธไม่ได้ก็เอาเอาเอาลองมาใช้ดู
คือ เอาเอาเอา
เอาเอาเอาลองมาลองมา
ลองมาใช้ดู
เอาเอามาสักชุดสักชุดหนึ่งไว้อย่างเงี้ย
เผื่อจะ เผื่อจะดี
เอาเผื่อจะดี
ค่ะเผื่อจะดี
นะแต่ก็ไม่ได้ได้ใช้เต็มเลยไหมล่ะ ถ้าซื้อชุดมาหรือหรือแค่ลองก่อน
ก็ก็ใช้เต็มนะครับผมเพราะว่าชุดหนึ่งก็ประมาณช่วงนั้นสามพันลิตรสามสี่พันลิตร
คือ
สามสี่พันลิตร
ครับ
ใช้
ก็คือ
ใช้ยังไงฮะ ใช้ยังไง
ตอนนั้นก็เกิดปัญหาพอดีก็เลยลองเปิดใจใช้พอ
ปัญปัญหาอะไรตอนนั้น
คือดอกลำไยกำลังมีปัญหากำลังจะร่วงอะไรอย่างนี้
โอ
คือก็เครียดกันเหมือนกันก็เลย
้
พอดีก็
นั่งเครียดเลยสองสามีภรรยา
ค่ะเขาพอดีเขามาแนะนำแนะนำก็ซื้อแบบหนึ่งปฏิเสธไม่ได้
ครับ หนึ่งปฏิเสธไม่ได้
ค่ะ ก็รู้จักกันอะไรกัน
สองลำไยก็มีปัญหา
ใช่ค่ะ
แสดงว่าหาทางออกไม่ได้
ใช่ค่ะ
เอาวะเนี่ยเอาดิเลย
เอาเลย ค่ะ
ลองดู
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 ครับ หลังจากนั้นพออ่ะวิธีการใช้ก่อน พอซื้อมาปั๊บเขาได้บอกแนะนำวิธีการใช้ไหม
บอกครับอับรุนบอก
อ้าวบอกยังไงอ้าวบอกมา
ก็ให้ให้ใส่ตัวฝาเขียวตัวนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งขวดต่อน้ำพันลิตร
ฝาเขียว หนึ่งขวดต่อน้ำผลิต
ครับ
ฝาส้ม
แคปซูลนี่ฝาส้มนี่ครึ่งขวดครับผม
ครึ่งขวดไคโตซานอ่าโอเคต่อน้ำผลิต
ครับ ครับแคปซูลแคปซูลนี่สิบห้าเม็ดถึงยี่สิบเม็ด
สิบห้าถึงยี่สิบแต่เราใส่เท่าไหร่
ครับ แต่ยี่สิบครับ
ยี่สิบเลยซัดเต็มแม็กเลย
ครับเต็มเหนียวเลย
นะครับ
เครียดเครียดเครียด
เพราะว่า
อ่า
แล้วก็ใช้ตัวนี้ก่อนสี
จะลองดูว่าเขาว่าดีจริงหรือเปล่า
อ่า เออก็ว่าดีแต่ลองของเขาเรียกลองของ
ครับ ครับลองของครับ
ครับ หลังจากนั้นเป็นอย่างไร ผลปรากฏว่าฉีดพ่นเข้าไปฟึ่ม
ก็ เขียวสองสามวันนี้เขียวมาเลยครับ
เฮ้ยสองสามวันนี่เหรอ
ครับสองสามวัน
ใช้คำว่าสองสามวันนี่เร็วเร็วมากเลยนะ
สองสามวัน
ปกติเนี่ย ชุดเนี้ย เกษตรกรบอกเจ็ดเลยนะ แต่ของพี่สองสามวันพี่เดินมาดู เฮ้ย เขียวขึ้น
ตกใจเลยครับ ถ้าถ้า
ตกใจ
ตอนนี้ผมรับประกันแคปซูลนี่ถ้าใส่ยี่สิบเม็ดนะครับ
ครับ
สองสามวันเขียวจริง
เขียวจริง ๆตัวเนี้ย
ครับ ตัวเนี้ยยี่สิบเม็ดพันลิตรครับใส่เข้าไปเลย
ยี่สิบเม็ดพันลิตรใส่เข้าไปเลยครับ
ครับ
พี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไย ใบเขียวเลยนะ
เขียวเข้มเลยครับเขียวเข้มเลย
ใบนี่คือโรงครัวของมันจริงไหมพี่
ใช่ครับ
ถ้าใบมันเขียวมันจะเกิดอะไรขึ้น
ใบเขียวก็ต้นจะพืชจะส่องเคราะห์แสงปรุงอาหารได้ดี
อ่านี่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 เกษตรกรชาวสวนลำไยรู้
ครับ
และหลังจากนั้นเห็นผลแล้วว่ามันเขียวแล้ว
ครับ
เริ่มชื่นใจแล้ว
ใช่ค่ะใช่
หลังจากนั้นใช้ใช้ต่อใช่ไหม
ครับตอนนั้นหลังจากนั้นก็พอรู้ว่าได้ผลแล้วก็คือ ทีนี้สั่งถล่มทลายเลยครับ
สั่งเรียกว่าถล่มทลายเลยครับจากไม่เชื่อถล่มทลายลองคิดดูแล้วกันเต็มแม็กเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
มาใส่อย่างเต็มที่ฟึบเข้าไป หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
ก็หลังหลังจากเราเห็นผลแล้วคือก็ใช้ต่อเนื่องเลย
ใช้ต่อเนื่องเลย
ครับ แล้วก็แนะนำคนอื่นด้วย
บรรดาญาติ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 หรือเพื่อนบ้าน
แนะนำคนอื่นด้วย
แนะนำด้วย
เลยที่เขามาดู
แสดงว่าพี่สองคนเนี่ยจิตใจเขาเรียกว่าจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ใช่ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรเราไม่ได้ว่าเนาะบางคนเนี่ยใช้ของดีเนี่ย เก็บนะ เผาทิ้งด้วยกบด้วยนะ
ฉีกฉลากออก
ฉีกฉลากออกกลัวเพื่อนรู้
เคยโดนมาครับ
อ้าว
เขาไม่บอกเราไงครับ
อ๋อ เราพยายามจะไปขอสูตรเอ๊ะทำไมมันดกจังลำไยคุณ
อ่าครับ
เงียบกิ๊บ
เขาไม่บอกเรา
ไม่บอกเพื่อนด้วย
ครับ อ่า อย่างอย่างอาจารย์บอกให้มาก็ก็มีแต่ขวดขาวๆอ่า
หวง เออเนี่ยมันสูตรอะไรเนี่ยนะในนี้อะไรเนี่ยเนาะ
ไม่ได้ให้ฟรีบางทีขายด้วย อาจารย์ครับ
ขายด้วย ครับ
ขายด้วยแต่ว่ามีแต่ขวดขาวๆมา
แสดงว่าพี่สองคนเนี่ยเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มา
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เลยคิดว่าต่อไปนี้ถ้าฉันได้ของดีเนี่ย ฉันจะแบ่งปันพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไย
ใช่ครับอาจารย์
โอ้โหนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะน้ำใจนะพี่
คือคือตอนนี้บอกหมดเลย
บอกหมดเลย
บอกเลยฟรีเลย บอกเขาใครถ้าใครถาม บอกฟรีเลย
มาซื้อผ่านเราก็ได้
ใช่ครับ ซื้อผ่านเราก็ได้
โอ้โห
ซื้อที่อื่นก็ได้
แล้วแล้วได้ไปแนะนำมีคนเชื่อตามเราแล้วผลเป็นไงบ้าง
ก็ผมผลิตก็ก็ตามนี้ครับอาจารย์ ก็คือบางคนก็เชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อ
ครับ
แต่เราก็บางคนถ้ารู้จักกันเห็นเขาก็ก็ติดตามผลหน่อย
ครับ ครับ
อยากให้เขาได้ดี
ครับ
บอกตั้งปณิธานว่าชาวสวนรวยดีกว่าลงรวย
เอ
อาจารย์
อ นี่นี่นี่ใจไม่ธรรมดา
ก็เลยเหมือนกับว่าเป็นทำเป็นธรรมทานอาจารย์
จริงครับ
ครับบอกเขาไป
ก็ชาวสวนต้องแบกรับภาระอะไรมั่งอะพี่ เวลาต้นทุนอะไรต่างๆ การดูแลจริงไหม
ใช่ค่ะ
พอเราดูแลทั้งเวลาทั้งต้นทุนค่ายาค่าปุ๋ยค่าอะไร พอเสร็จสับไม่ได้ผล โอ้โห
ครับ ก็
ขาดทุนนี่เศร้าไหม
เข้าอาจารย์เป็นหนี้สินเต็ม
เป็นหนี้สินทำทำไร่ทำสวนมีแต่หนี้สินใครก็ไม่อยากเป็นจริงไหมพี่
ใช่ครับ
แต่ของพี่ถือว่าผ่านความสำเร็จเลย ด้วยผลิตภัณฑ์ชุดนี้
ครับอาจารย์
แล้วถามกันหน่อยครับว่าเทียบกันกับเดิมทีที่ก่อนหน้านี้ที่เราจะมาใช้ตัวเนี้ย ต่างกันด้วยเรื่องต้นทุนไหมอ่ะผมถามตรงๆเลย
ต้นทุนเนี่ยมันอยู่ที่เราเราบริหารอาจารย์
บริหารยังไงครับ บอก
บริหารคือถ้าเราฉีดให้มันมันตามสูตร แล้วก็ฉีดให้มันตามเวลาที่เหมาะสมเนี่ย
อ่า
แล้วเราต้องรู้ว่าในการฉีดครั้งหนึ่งอะพืชต้องการอาหารอะไรบ้างอาจารย์
อ๋อ
ไม่ใช่เราไปใส่แบบเจ็ดอย่างสิบอย่างอาจารย์
โอ้ใช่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 
ก็หมดนะครับต้นทุน
มีอะไรที่เขาบอกใส่หมดปั๊บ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 ใส่หมดทุกอย่างเลย
ครับ ใช่ครับอาจารย์
แต่ของพี่นี่เซตนี้ทีเดียวจบเลยใช่ไหม
เซตนี้อ่าเอาความเป็นจริงเราก็บวกอ่าอ่าฆ่าแมลงศัตรูพืชกับเชื้อราเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับอาจารย์
เพิ่มเติมนิดหน่อย
ครับอาจารย์
แสดงว่ามันลดต้นทุนด้วย
ครับ ซึ่งตัวเนี้ยปกติถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ย ไปที่ร้านเนี่ย ร้านเขาก็ต้องจัดอ่าเป็นปุ๋ย
ครับ
เป็นอ่า
เป็นปุ๋ยสูตร
อ่าซักเป็นปุ๋ยสูตรเป็นอะมิโน
ครับ ครับ
ครับอาจารย์เป็นอ่าไอเหมือนกับอะไรอะไอแมกนีเซียม
แม็ก
อ่า
อ่าแม็ก
สังกะสี
แมกนีเซียมแคลเซียม
สี
ครับ
ธาตุรองธาตุเสริม
ครับอาจารย์
ใส่มาให้มัน
ครับ แต่นี่ร้านเขาไม่ได้รวมเหมือนพีเอสเคเรา
ของพีเอเรา
ครับก็คือ
เซตเดียวแบบเนี้ยง่ายๆ
รวมหมดทุกอย่างแล้ว
ฝาส้ม ฝาเขียว แล้วก็ตัวแคปซูล
ครับอาจารย์
จบเลยทีเนี้ย
ครับแต่ในร้านก็คือแมกนีเซียมหนึ่งขวดแคลเซียมหนึ่งขวด
โอ้โห
สังกะสีหนึ่งขวด
โอ้โห
ธาตุเหล็กหนึ่งขวด อย่างเงี้ยอาจารย์ฆ่าแมลงหนึ่งขวดเชื้อราหนึ่งขวด
อือหือ ขวดละเท่าไหร่นะ
ขวดละสองร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ
โอ้เซ็ตรวมๆกันนี่หลายพันนะ
ครับ ถ้าเชื้อราก็อย่างดีก็เจ็ดร้อยบวกค่าแมลงเซตหนึ่งถังผลิตก็ตกที่สองพันกว่าอาจารย์
โอ้ ครั้งครั้งหนึ่งต้นทุนเกษตรกรที่ต้องแบกภาระ
ครับ
ใช้หน่อนใช้นี่ใช้โน่นใช้นี่โดยไม่ได้รวมเหมือนของเราเนี่ย เยอะนะพี่
สองพันกว่า
เยอะครับเยอะเยอะอาจารย์
ต่อครั้งเนี่ยต่อ
ครับ
ต่อครับ
ต่อ
ถ้าอยากจะให้ลำไยได้ได้อาหารที่ครบหรือมากขนาดนั้นอะต้องต้นทุนสูงมากสองพันขึ้นครับ
ค่ะ
ถ้าเขาเหมือนเหมือนเขาจัดยามาให้เรานะ
อ่า
กินโน่นกินนี่กินโน่นกินนี่กินโน่นกินนี่ผลสุดท้ายก็ไม่ได้ผลอย่างที่พี่ว่า
ใช่อาจารย์ผสมกันไปแล้วบางทีฉีดก็ไม่ได้ไม่ได้ดีด้วย
ไม่ได้ดีด้วย
ครับ
แต่ของเราเป็นผลงานวิจัยที่ได้ได้ท้าพิสูจน์แล้วลองมาแล้ว
ครับ
หลายปีอย่างดรสุรวุฒิแสงมณีพูด
ครับ
จากจุฬาลงกรณ์ว่าของเราเซตเนี้ยโอเคเลย แล้วพี่พิสูจน์มาแล้วกี่ปีแล้วครับ พี่ที่พี่ใช้เนี่ยมัน
หกหกปีครับอาจารย์
หกปี
ครับหกปี
ไม่เคยเปลี่ยนใจเลย
ไม่ไม่เคยเลยครับ
ไม่ไม่เคย
รักไม่เคยเปลี่ยนแปลงอย่างกับติ๊กชิโร่
แฟนพันธุ์แท้ครับ
แฟนพันธุ์แท้
ต้องยกให้แปลงของทั้งสองท่านเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ เมื่อก่อนเรียกว่าเอ่อน้องจ้อนน้องจ้อน
ครับ
แต่ทุกวันนี้ต้องเรียกเสี่ยจ้อนแล้วครับ
เสีย ทุกวันนี้ต้องเรียกเสีย แต่ผมขออนุญาต
อ่ากับเจ๊
ช่วงนี้อาจจะเรียกบอสได้ไหมบอส
ไม่ไม่ดี
ไม่ได้
ออกมาไม่ดีไม่ดีนะ
ไม่ดีไม่ดีครับอาจารย์พักพักไว้ก่อนเรื่องบอสเนี่ย
อ่า
ครับ เอาเป็นเสียแล้วกัน
ใช่หลาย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 ๆที่เนาะพี่น้องชาวสวนหลาย ๆ ที่แบบ
ครับ
เจอกับปัญหาเอ่อวิกฤตมากๆเนาะเกี่ยวกับลำไยที่ที่ไม่ไม่ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ของ
อืม ครับ ครับ
PSK เนี่ย
ครับ
ทำลำไยหมดที่
ครับ
หมดรถ
อืม
อ่า กินไม่ได้กินแค่ปุ๋ยอ่ะ
ครับ
กินโฉนดกินบ้าน
อ่ากินที่กิน
กิน
กินรถ
โฉนดอ่ะ
โฉนดกินที่ดินกินนู่นกินนี่
อ่า ครับ
โอ้
แต่ที่นี่นะครับก็คือเสียจ้อนกับพี่สีมาเนี่ย
ครับ
ทำลำไยใช้ PK นะมาหกปีเนาะ
ครับ
ได้รถยนต์สองคันครับ
มีมีแต่เพิ่มค่ะ
ได้ที่ดินเพิ่มครับ
มีแต่เพิ่ม
ค่ะค่ะ มีแต่เพิ่ม
ได้ที่ดินเพิ่ม ได้รถยนต์เพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องชาวสวนลำไยครับ บางทีเราไม่มีเวลาได้ลองผิดลองถูกกันแล้วนะ
ใช่ทุกวันนี้ลอง
ตอนเนี้ยจริงไหมพี่
ใช่ครับอาจารย์
ผิดลองถูกไม่ได้แล้วครับ
มานั่งลองผิดลองถูกกันโอ้ยสูตรนั่นก็ดีสูตรนี้ก็ดี เซตนี้ผมถามตรงๆเลยพี่จ้อนนะครับ ถามตรงๆเลย พี่มั่นใจสองสามีภรรยาเนี่ยหกปีที่ผ่านมา เอาตรงๆตรงนี้ไม่ต้องพูดเอาใจกันเลย มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
เกินร้อยไปแล้วครับอาจารย์
เกินร้อยแล้วครับนี่ต้องชุดนี้เลย
ครับเกินร้อยไปแล้ว ครับ เกินร้อยไปแล้ว
แล้วก็ได้บอกลูกค้าบอกเกษตรกรอ่ะมาดูสิ
ครับมาดู
ถ้าหาว่าเราว่าอุ้ยเมคเอาขี้โมเอา เดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูภาพบรรยากาศลำไย เคยได้สูงสุดเท่าไหร่สิบไร่เนี่ย
อ่าปีก่อนได้สิบเจ็ดตันอาจารย์
ต่อเนื่องมา ปีก่อนได้สิบเจ็ดตัน
เพราะว่าลำไยลำไยเรามันต้นเล็ก เมื่อก่อนเราจะปลูกพืชพืชอื่นเราก็เพิ่งค่ะ
อ๋อ พืชอื่น
เราก็ถึงมาเพิ่งมาเปลี่ยนเป็นลำไย
สิบเจ็ดตันนี่ถ้าดูจากคนอื่นมาดูหรือว่าลงมาดูคือเขาบอกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้หนึ่งต้นต้นเล็กก็มีปนอาจารย์
โอ้ ต้นเล็ก
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พื้นที่มันสิบไร่เนี่ยมันจะมีบ้านโดยมีสระน้ำนะเนาะอาจารย์เนาะ
แต่มันดกจริง อืม ครับผม
ลำไยมันอยู่แค่ประมาณร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบต้นเนี่ยครับอาจารย์
ก็ก็ลำไยก็ไม่ได้เยอะหรอก
ครับไม่เยอะ
ค่ะไม่ได้เยอะค่ะ
จริงไหมแต่พื้นที่อาจจะใช้สอยอย่างอื่นไป
ใช่ ใช่ครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าได้แบบเนี้ยลงยังบอก โอ้โห
ครับ
ค่ะ
มันเกินคาด
อ่าหลงบอกไปเอาไปเอาแปลงข้างๆ
ครับ
แปลงอื่นมาขายด้วยมาสวนด้วย
มาสวมหรือเปล่า
นี่แหละนี่แหละ
เออไม่น่าได้ผลผลิตเยอะขนาดนี้กับเนื้อที่แค่นี้
นี่แหละ แล้วคนเก็บเขารู้สึกยังไงบ้างเห็นเห็นลำไยอย่างเงี้ย
ก็ก็อ่าลงลงเอาหวังขายลงเอาหวัง
ครับ
สายสายเก็บนี่มีรถเก็บประมาณกี่คันนะยี่สิบคัน
ครับ
กับสามสิบคันถ้าบอกว่าสวนพี่จ้อนนี่คือ
ครับ
ขอเท่าแก่เลย อยากมา
เพราะอะไรอ่ะ
ก็ลำไยอยากเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยครับอาจารย์
โอ้
เก็บได้เงินอืม
อย่างที่เห็นคือมันเก็บง่ายใช่ไหม
มันเก็บง่ายครับอาจารย์
ครับ
โอ้ไม่ต้องไปปอกไปปีนก็แค่ก็ปุ๊บปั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 ๊บจบเลย
ครับ ไม่ต้องไปอ่าพวงหนึ่งไม่ต้องไปมีสามเบอร์สี่เบอร์ ต้องไปปิดออกเพราะว่าต้องต้องต้องคัดเบอร์
ทีเดียวทีเดียวจบเลยใส่ใส่เข่งทีเดียวจบเลย
ครับอาจารย์ ใช่จบเลยอาจารย์
โอ้โหก็แสดงว่าทางลงเขาเขาเห็นประสิทธิภาพของสวนพี่แล้วคนเก็บด้วยว่าลำไยสวนนี้การันตีได้ว่า คุณภาพเป็นเบอร์เป็นเบอร์เดียวเลย
ครับ
ครับ
ใช่ไหมเป็นเบอร์เลยถ้าไม่ต้องไปตัดเอ้ยลูกนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอะไร
ครับ
เป็นลูกเป็นลูกค้าเกรดเอสำหรับลงเลยครับ
ก็ขาย
สำหรับลงเลย ถ้าบอกสวนเสียจ้น
ครับ
โอ้โห ขี่รถแข่งกันมานะเหมือนเพื่อมาเลย
คนสายของลง
อ่า
รีบมาเลย
นี่คือไม่ไม่เคยมาดูเลยอาจารย์
ครับ ครับ
โทรไปบอกว่าจะเก็บลำไย
ครับสวนใคร
ส่ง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 พี่จ้อน
สวนพี่จ้นปั๊บ
ส่งคนงานส่งคนงานมาเลย
รีบส่งมาเลย
ครับ
ตีราคาเรียบร้อย
สวนสวนอื่นนี่อ่าทางสายเก็บเจ๊ต้องไปดูก่อน
ตอน
อืม
แต่โทรบอกว่าสวนอื่นเก็บลำไยเดี๋ยวขอดูก่อนพี่จ้อน แต่ถ้าบอกสวนพี่จ้อน
อืม
เก็บไว้ไหน
บอกเลย
มาเลย
ครับนี่นี่บอกเก็บนี่นี่บอกเก็บที่สามอาจารย์เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งรถมา
ลำไย
โอ้
ไม่ไม่ไม่เคยมาดูเลยอาจารย์
ไม่ไม่
แสดงว่า
ไม่
ได้สร้างมาตรฐาน
ครับอาจารย์
ความเชื่อถือจริงไหมพี่
อืม
ใช่ครับ
เชื่อถือว่า ถ้าท่านนี้โทรไปกลิ้งเดียว ไม่ต้องมาตรวจ
ค่ะไม่
ไม่ต้องมาตรวจ
ไม่ต้องมาดู
ไม่ต้องมาดู
มาเก็บอย่างเดียว
มาเก็บอย่างเดียว
พอ
คุณภาพแน่นอน
จบเลยคุณภาพนี่แหละครับที่พี่จ้อนแล้วก็แฟนได้บอกว่าการันตีว่าชุดนี้สุดยอดจริง แล้วใช้ได้ผลจริง อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไย พิจารณาเถอะครับ ไม่มีเวลาลองผิดลองถูกกันนะ
ครับอาจารย์
ใช้เลยฝากเลยพี่จ้อน ชาวสวนลำไยตอนนี้กำลังนั่งดูอยู่น่าจะเป็นพันเป็นหมื่นคนกำลังดูอยู่ครับ
ก็ ครับ
เชิญครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวเกษตรกรเนาะอย่าไปนับศูนย์ครับ
อืม
มีคนทำให้ท่านแล้ว มีคนทดลองให้พี่น้องแล้ว
ยอดเยี่ยม
นะครับ มีคนนับสิบสิบเอ็ดสิบสองให้ท่านแล้ว
โอ้โห
นะครับนั้นอ่าให้ท่านนับสิบเอ็ดสิบสองต่อไปครับ อย่าไปเริ่มที่ศูนย์
ต่อไปเลย ครับ
มันจะทำให้เราช้าและเสียเวลาเสียโอกาสในชีวิตครับ
อืม
เสียโอกาสในความรวยครับพี่น้อง
โอ้โห
ว้าวนะฮะ
ต้องการันตีว่าพี่จ้อนกับแฟน
ค่ะ
ทำสวนลำไยมา เติบโตต่อเนื่องทุกปี
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้กำไร
ครับ
ซื้อรถซื้ออะไรต่างๆ มีเงินเหลือเก็บอะถ้าวันเนี้ยท่านจะปฏิเสธอะไรครับ ถ้าท่านไม่มีเงินเหลือเก็บทำเกษตรแล้วล้มเหลว แต่พี่จ้อนกับแฟนเนี่ย อยากจะบอกเป็นเขาเรียกว่าธรรมทานเนาะ
ครับ
ช่วยกันว่าเซตนี้ดีจริง ๆ ครับ ไม่คิดว่าอู้อยากจะมาขายอะไร เยอะแยะมากมาย แต่อยากให้หลุดพ้นกันนะเกษตรกรด้วยกันหลุดพ้นกันแล้วพี่ผู้หญิงล่ะครับ
พี่สีมาครับ
พี่สีมาครับ
ค่ะ ก
บอกหน่อย็
ก็อย่างที่ที่ผู้ชายก็พูดค่ะ
ครับ
ก็คืออยากให้ใช้กันเลยค่ะ ไม่ต้องทดลองค่ะ อยากให้ใช้เลย เพราะว่าการันตีแล้วหกปีไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยเปลี่ยนใจค่ะ ก็ดูอย่างดูดูดูพืชที่ตอบโจทย์ค่ะลำไยเราจะเก็บแล้วใบยังเขียวยังดำอยู่ยังค่ะ
ทดลองให้แล้ว
ค่ะ ทดลองให้แล้วค่ะ เราเราอยากจะฝากว่าว่าไม่ไม่ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ
ยอดเยี่ยม
ยังมีพืชทางดินอีกค่ะ ซึ่งเราก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
อืม
อะค่ะค่ะพืช
อ๋อ My Power Green
ค่ะ
My Power Green พัด
ค่ะพืช
กระสอบสีส้มครับ
สารปรับปรุงดินชนิดพิเศษนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เราจะใช้เราจะใช้ตัวนั้นอีกแล้วก็มาบวกกับตัวนี้อีกค่ะ
โอ้โห
ทั้งทั้งดินแล้วก็ทั้งเนี่ยฉีดทั้งใบด้วยค่ะ
ให้อาหารทางดิน
ครับ
ค่ะ
สารปรับปรุงดิน My Power Green พัดและทางใบ
ใช่ค่ะ
ครบเลย
ครบครับอาจารย์ครับ
ครบค่ะครบ
ที่ PSK เราครบเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
และของพี่จ้อนลำไยก็ใช้สินค้าเราครบ จึงได้ผลดีต่อเนื่อง
ครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
นะครับยังไงผมแสดงความยินดีกับพี่จ้อนและครอบครัวด้วยที่
ครับอาจารย์
ทำลำไยประสบความสำเร็จแล้วใช้เครื่องมือของเราใช้สินค้าของเรา แล้วก็รักไม่มีเปลี่ยนแปลงตลอดระยะเวลา 6 ปี ผมแล้วก็พี่อรุณก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
แสดงความ
ขอบคุณ
ค่ะ
ยินดีด้วย
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
พบกับรายการดีๆ อย่างนี้บริษัท PK 2005 เกษตรกรรมทำและรวยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาต